สวัสดีค่ะ พบกับช่วงเวลาคุยสบายๆสไตล์กองกิจอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงในเรื่องของความเครียดแหม งั้นก็กลับไปนั้นไปฝึกฝนใหญ่เลยค่ะ วันนี้เราจะพบกับท่านวิทยากรหลักของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านอาจารย์วัลลภปิยมโนธรรมค่ะ อาจารย์ขาสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วกลับไปนะคะเดียนไปฝึกร้องเพลงแล้วค่ะ เพลงอาจารย์อยากฟังไหมคะเผื่อเดียนจะได้สบายใจอาจารย์จะได้เครียดแทน
เบิร์ดนะ
เพลงผีเสื้อค่ะ แม้รู้สึกพอร้องเพลงนี้นะคะ รู้สึกมันโล่งจริงๆนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกค่ะ พอเรา เหมือนกับใช้ความคิดเยอะมันอาจจะทำให้เครียดนะคะ พอได้ออกเป็นเสียงเพลง หรือออกเป็นร้องอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องของเทคนิคการแก้ไขความเครียด
ครับ ครับ
นะคะค่ะ เดี๋ยวเกริ่นให้นิสิตทราบนิดนึงว่าครั้งที่แล้วท่านอาจารย์วรลบพูดว่าในเรื่องของความเครียดนั้นออกมามี3ด้านนะคะ คือในเรื่องของความคิด อย่างเช่นวิตกกังวลอะไรต่างๆนะคะคิดมากวิตกกังวลค่ะ แล้วก็ด้านที่2คือในเรื่องของทางด้านอารมณ์หรือความรู้สึกนะคะอาจจะโมโหหงุดหงิดมาก หรือว่าอารมณ์ไม่ออกเลยอาจจะเป็นลักษณะซึมเศร้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกระทำนั้นก็สามารถทำให้เครียดได้ จะออกมาเป็นรูปธรรมเลยคือปวดหัวปวดท้องนะคะ หรืออาการเกร็ง มือสั่นอะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้ตอนนี้แหละค่ะเป็นตอนที่สำคัญรู้ความเครียดแล้วรู้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้ว่าแล้วจะใช้เทคนิคแก้อย่างไร
ครับ
เป็นยังไงดีคะ
จริงๆแล้วความเครียดเราจะรู้ได้ก็คือเรียกว่า มันจะออกมาเป็นอาการทางกายครับอาจารย์
ค่ะ
ครับเช่นบางคนปวดหัวแล้วแต่จุดอ่อนแต่ละคน
อ๋อค่ะ
บางคนก็เครียดที่คอเรารู้ตัวเนี่ยมันแค่เนี่ยแต่เรานึกว่าเป็นอาการทางกายนะครับจริงๆมันจากจิตใจ
ค่ะ อืม
บางคนก็จุกแน่นหน้าอกบางคนก็ปวดท้อง บางคนก็เครียดที่ขาก็เขย่าขาเรื่อยครับเขย่าขาเรื่อยจะทั้งนึกว่าแผ่นดินไหวอีกนะห้องอะไรทั้งห้องเลยนะครับ
แผ่นดินไหว <laughs>
เพราะฉะนั้นในจุดหลักๆถ้าจะแก้หลักการคือว่าเอาส่วนนั้น ให้เครียดกว่าเดิมอีก นะเอาน้ำย่อน้ำบ่งเลย
จริงหรือเปล่าคะ
ฮะมันแปลกมากเลยนะ ผมเมื่อก่อนตอนทำงานไม่เข้าใจว่าทำไมคนเป็นโรคจิตได้
อ๋อ
โรคจิตว่าเป็นบ้าไปเลยนะครับ
เออ
พอเป็นบ้าแล้วคุ้มดีคุ้มร้ายแล้วก็
ค่ะ
คุ้มดีคุ้มร้ายหรือคุ้มก้าวร้าวนะก็คือเรียกว่ามันเก็บเวลาดีใจก็ไม่แสดงออก นะเวลาเสียใจก็ไม่แสดงออก เวลาโกรธก็ไม่แสดงออก เพราะนั้นพอจุดหนึ่งมันระเบิดปุ๊บก็เลยว่าคุ้มดีคุ้มร้ายเราจะเห็นคนบ้าก็นั่งคนบ้าอย่างเงี้ย <laughs> แม่แชมเปญเอ็กซ์ <laughs> ที่บ้า มันว่าฉันบ้าหรือว่าฉันต้องแบบต้องหลับตาเนี่ย
เดี๋ยว
เรียกว่าเราเก็บกดตรงนี้มากๆนะนี่แสดงนะแสดงไม่ได้บ้าจริงนะ
งั้นกำลังจะบอกว่านี่คืออาจารย์วัลลภท่านแสดงนะคะไม่จริงๆนะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเก็บกดไว้มากพอจุดหนึ่งเราคุมไม่อยู่แล้วสิ่งที่ว่าอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายอารมณ์ก้าวร้าวอารมณ์หัวเราะแต่มันก็ออกมานะครับเพราะตรงนี้เราก่อนที่จะให้มันออกมาโดยไม่มีสติ
ค่ะ อืม อืม
เราออกมาจะมีสติเลย
อ๋อ
ควบคุมกล้ามเนื้อแต่ละส่วนให้ อยู่ในการควบคุมได้นะครับ คนบ้านั้นสมมติความเครียดขนาดนี้จึงว่าเป็นบ้าเสียสติเขาว่าเบรกดาวน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ๆเครียดขนาดนี้น่าจะรู้ตัวแล้ว แต่เราไปเบี่ยงเบนอีกไปกินยาอีกนะฮะต่างๆนะฮะจะต้องไม่รู้ตัว
อ๋อ
เราไม่ได้แก้ปัญหาตรงต้นเหตุว่าเพราะเราคิดมากหรือใช้อารมณ์มากหรือใช้การทำมากนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เพิ่มเข้ามาอีกความเครียด เราก็ไปเบี่ยงเบนอีกไปกินเหล้าเมายานะฮะต่างๆขึ้นมานะครับก็ไม่รู้ตัวอีกนะก็เลยไม่ได้แก้ปัญหาต้นเหตุ
อะฮะ
นะว่าต้นเหตุคืออะไรไปมาเกิดขึ้นมาอีกละเกิดอาการมา แล้วไปกินเหล้าเมายาอีกทั้งไม่รู้ตัวอีกฮะเอาแต่นอนหรือต่างๆนะไปประคองสุดท้ายมันจุดหนึ่งปุ๊บก็คือเรียกว่าเป็นเบรกดาวน์ก็คือบ้าไป
อ๋อ อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อาการหนักๆเราจะมองเห็นว่าความเครียดนั้นอยู่แถวใบหน้า
ค่ะ
ใบหน้าถ้าเราเครียดเช่นเราชอบ เรียกว่าเก็บกดอารมณ์ใบหน้ามันตึง
ค่ะ
นะฮะเราจะหัวเราะไม่กล้าหัวเราะ คนเราหัวเราะมันต้องออกมาปากกว้าง
ค่ะ
แล้วเสียงต้องออกจากปากนะฮะ
ค่ะ
บางคนหัวเราะไม่เป็นอาจารย์หลี
อา
เราจะหัวเราะทีอุ๊บ
มีด้วยอ๋อๆ
มันเลยไม่ออกจากปากเนี่ยออกจากที่อื่นเนี่ยมันก็เลยเสียนะฮะเพราะฉะนั้นเสียงหัวเราะต้องออกจากปากครับแล้วเสียงหัวเราะต้องออกกว้างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าออกไม่ได้เราตอนนี้เราใบหน้าตึงมาก
ค่ะ
รู้สึกใบหน้ามันตึงมากเรารู้ตัว ก็นวดหน้า นะนวดหน้าโดยการ
นวดไงคะ
นะ นวดหน้าโดยหน้าเกลียดนะฮะ เรียกว่าบานนะบานคือหัดอยู่ที่บ้านนะครับอย่าอยู่ทำอยู่ต่อหน้าแฟนแค่นั้นเอง ก็ ภาษาชาวบ้านว่ายิงฟันแยกเขี้ยว
ค่ะ
บานช้าๆ
อืมอุ๊ยหล่อเชียวค่ะท่านี้ <chuckles>
นะบานออกไปให้ว่ากว้างกว้างสุดฮะกว้างสุดโดยที่ว่ารู้ตัวทุกๆขณะของกล้ามเนื้อ
ค่ะ อ๋อ อาค่ะ
จะเครียดสุดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วจึง เบาๆปล่อยช้า
เบา ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเรารู้สึกตัวแล้วมีสติแล้ว แล้วก็ทำเร็วขึ้นได้ก็บานปล่อยบานปล่อย
อะฮะ อืม
บานปล่อยบานปล่อยแล้วนี่ช่วยให้เรามีทักษะสังคมด้วยนะ
อา
ครับ
ทำต่อหน้าแฟนได้ไหมคะแบบนี้
ทำต่อหน้าตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าช่วยสังคมได้เวลาจะยิ้มเนี่ยตอนหน้าต่อมาเรามีทักษะสังคมเราเจอใครเราสามารถยิ้มได้ นะครับครับเป็นไปได้นะครับที่ผมจะกลับมาเป็นนายกอีกครับเป็นไปได้หรือได้ครับครับก็ท่านผู้ฟังแล้วแต่นะครับเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
อา <chuckles> เอ๊ะคุ้นๆนะ <laughs> เสียงแบบนี้
<laughs> ก็คือใบหน้าก็คือเรามันยิ้มได้แล้วก็ยิ้มง่ายนะครับตรงนี้คือนวดตรงใบหน้าทำให้เส้นประสาทไม่แตก
อ๋อ
ถ้าเราไม่นวดมันจะเหานอนเรื่อย
อ๋อ
อันนี้มันเตือนภัยแล้วอันนี้อันตราย
อ๋อค่ะ
นะเราคุมก่อนครับก่อนที่มันจะออกมาเป็นอาการไม่พึงประสงค์
อืม
อันที่สองคือตรงหน้าผาก
ค่ะเห็นมีคิ้วขมวดอยู่เยอะเลย
เราคิ้วขมวดหรือคิดมาก
ค่ะ
หน้าผากตึงเราจะเห็นว่าคนคิดมากๆนั้นหรือหนังสือมากนั้นโหนกเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ปูดเลยนะครับ บางคนที่ว่านักบริหาร
อืม
เก่งๆนะครับที่เราก็คงได้ข่าวว่าถึงเป็นผู้นำของประเทศ
ค่ะ
นักบริหารคิดอยู่นั่งคิดอยู่นั่งทั้งหน้าผากโหนกมากเลยจะตั้งเส้นประสาทแตก แตกปุ๊บแตกเบาหน่อยโชคดีก็ไปเอามาพึก แตกหนักหน่อยเป็นอัมพาต แตกเข้าไปในเส้นประสาทก้านสมองที่ว่าเป็นพร ก็ถึงขั้นตายได้
เออ
นะครับเพราะนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าเราหูหน้าผากมันปวดมากเลยตึงมากก็บริหารตรงหน้าผาก
อืม
ผมว่าเบิก
ค่ะ
เบิกคือเอาคิ้วสองข้างขึ้นไปสูงๆยกขึ้นมาให้หน้าผากมันตึงมากเลยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เบิกขึ้นมา ให้สูงๆให้มันเครียดสุดพอไม่ไหวจึงปล่อยช้า
อ๋อ
อันนี้คือทำมันกับเบาๆก่อนให้รู้ตัว นะเบิกก็คือให้มันเครียดตรงนั้น
ให้ขึ้น
ขึ้นไปเรื่อยๆ
อาขึ้นช้าๆอ้อ
นะขึ้นไปตึงเลยนะ
ให้ตึง
แล้วพอปล่อยก็ปล่อยช้า ยังมีสติยังรู้ตัว
อ้อ แล้ว
พอทำเป็นแล้วก็ทำเร็วขึ้น
เออ แล้วไม่มีรอยย่นเหรอคะ
โอ้ยิ่งสบายเลยไหมตอนนี้จะ60แล้วไม่มีรอยย่นนั้นยิ่งบริหารจะยิ่งไม่มีรอยย่น
โอ้โฮ เออค่ะแล้วทำเร็วไงคะ
นะครับ ก็คือเบิกมากขึ้น
อืม
ตอนนี้พอทำเป็นแล้วก็ทำทั้งใบหน้ากับหน้าผากพร้อมกัน
อะฮะ
เรียกว่าบานเบิกนะครับ
อะฮะ
พอบาน
อา
ก็หลับตาเลยนะ
ค่ะ
หลับตาบานที่ แล้วก็เบิก ขึ้นมานะฮะเมื่อเราเห็นแฟนเราตอนตื่นเช้านะหรือ เห็นอะไรตกใจเนี่ยเฉพาะคนที่แต่งงานเนี่ยพอเห็นพ่อตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บาน นะออกเสียงด้วยนะจะยิ่งคลายเสียงเนี่ยพอบานก็เปิด
บาน
ใบหน้ากว้างๆแล้วเบิกอะ มันขึ้นมานะเอาหน้าผากขึ้นมานะบานเบิก
<chuckles>
บานเบิกอาจารย์เรียนทำดูเลย
ตอนเห็นภาพ <chuckles> ตอนเห็นภาพนั้นไม่เครียดเหรอคะ <chuckles>
พอทำบานเบิกไปเรื่อยก็จะจิตใจก็เบิกบานเอง
เออ ค่ะ
นะครับ
อุ๊ยดีจังเลยค่ะดูง่ายๆนะคะบาน
นะลองทำดูนะ บานเบิก นะทำออกเสียง นะฮะมันจะทำให้ออกอารมณ์ได้
<chuckles>
บางทีเราปากพูดไม่ออก
ค่ะ
เราพูด นะฮะมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันก็มี reflex ออกมา
อ๋อ
เนี่ยก็คือไม่ตึง เพราะฉะนั้นพอคนที่ reflex ไม่ออกก็คือว่ามันอย่างนี้ มันตึงขึ้นหรือถ้าหนักขึ้นก็ เนี่ยชักกระตุกแล้วฮะนี่ว่าเป็นลมบ้าหมูนะฮะนี่คือเครียดจัดนะฮะหรือเข้าทรงเลย
อาจารย์
เนี่ยอันนี้เครียดจัดนะฮะครับผม
ค่ะ เห็นอาจารย์แสดงทุกบทบาทนี่เหมือนทุกบทบาทเลย <laughs> ค่ะ
อยู่คนแค่มาเยอะฮะนะ เพราะฉะนั้นอันต่อไปคือพวกที่เหนื่อยล้าทำมากไป ลายจะตกลายจะห่อหรือพวกท้อแท้
ค่ะ อา
มันจะความเครียดมันจะอยู่ตรงไหล่ นะฮะแล้วนวดไหล่ตรงที่นั่งตรงๆนะฮะแล้วนวดไหล่ยกไหล่สูงขึ้น
ค่ะ เป็นไงคะ
นะยกไหล่สูงขึ้นนะฮะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเรายกไหล่สูงขึ้นยังไม่ได้ผลเราก็เอาจากนวดไหล่นั้นจาก
ค่ะ
เข้าไปข้างในแล้วออกข้างนอกเป็นรูปโค้งนะครับ
อ๋อใช่
เช่น เอาแขนข้างๆวางข้างๆแล้วก็นวดช้าๆนะอย่าให้เคล็ดอย่าให้ปวดนะฮะนวดตรงนี้
ค่ะ
ขึ้นมา
อ๋อค่ะ
นะเราเอามานะจากนอกจากในไปสู่นอกนะ
ค่ะ
สัก 3-4 ครั้งหรือ5 ครั้งก็ได้เอาง่ายๆ
อ๋อ อุ๊ยดีจังเลย
นะครับ นวดเมื่อเราไม่ต้องไปหาหมอนวดเสียเงินเปล่าๆนะฮะนั่น 1,900นะฮะ
ค่ะ แล้วจะรู้ได้ไงคะว่า 1,900
เนี่ย มันรู้มันเนี่ยถ้าหากว่าผู้สุภาพสตรีที่กลัวทำแบบนี้แล้วจะหมายจะหย่อนจะยานเนี่ยแล้วก็เอานอกไปสู่ในก็ได้นะเนี่ยก็เต่งตึงกลับมาใหม่นะ
อุ๊ย จริงหรือเปล่าคะ อาจารย์ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เนี่ยนะมันก็เต่งตึงเต่งตึงมามันก็สบายขึ้นมานะครับเพราะนั้นก็นวดไหล่จาก ในไปสู่นอกนะครับสัก5 รอบแล้วก็จากนอกไปสู่ใน
ค่ะ อ่า นอกมาสู่ใน
นะครับเนี่ยเอามานี่เนี่ยแล้วก็หน้า
รู้สึกตึงเต่งตึงขึ้นเลยค่ะ
เนี่ ยมันก็ฮะอะไรเต่งตึง
ไหล่ค่ะไหล่
อะไรเนี่ย สุภาพสตรีจะช่วยได้มากนะทำให้บริหารตรงนี้นะครับอันนี้ก็สิ่งที่ก็ช่วยได้นะครับ
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ฝึกไอ้เรื่องของอารมณ์
ค่ะ
ที่รู้สึกว่ามันไม่มีชีวิตชีวานะครับก็มาฝึกอารมณ์ออกมาเป็นเสียงนะออกมาเสียงนะออกมาเสียงอะไรก็ได้ครับออกมาเสียงดีที่สุดก็คือเสียงที่ควบคุมได้ นะออกมาเป็นเสียงเป็นลูกคลื่น
ค่ะ
ได้ประมาณสัก10 วินาทีนะครับร้องไปมีเสียงดีที่สุดก็เสียง E เสียงหรือเสียง R เสียง O นะครับแต่ต้องหายใจลงท้องนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ท้องต้องแข็งแรงนะครับอย่าไปว่าอ๋อ
โอ้โฮ
อัน
<chuckles> หมดแรง
นี้เครียดยาเลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้สำคัญมาก
ค่ะ
และสุดท้ายคือให้รู้สึกฝึกลมหายใจลึกๆนะครับ
อืม
รู้สึกดีด้วยที่หายใจเข้ารู้สึกดีที่หายใจออก เมื่อเรารักลมหายใจเราจะไม่มีการฆ่าตัวตายเลยหรือไม่มีความเครียดเลย
อืม อ๋อ
คนที่เครียดคือทำให้ปอดหายใจไม่เข้าปอดไม่เข้าท้องนะแล้วก็หายใจลึกๆช้าๆ
ค่ะ
รู้สึกดีที่หายใจเข้าเต็มอกเต็มท้องเนี่ยป๊บเนี่ยออกมาเบ่งออกมาได้นะแล้วก็ออกมายุ
อืมุ ให้ เออให้ความรู้สึกดีไปด้วย
รู้สึกดีนะฮะอันนี้คือดีจะฝึกว่าโยคะหรือจี้กงเหล่านี้คือฝึกลมหายใจหมดเลย
อ๋อ
ก็ช่วยได้อย่างมากครับในพื้นฐาน
โอ้ดีจังเลยดูแล้วง่ายๆทำที่ไหนตรงไหนก็ได้นะคะตัวนี้เป็นการช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นเลย
ง่ายๆง่ายๆครับ ครับ ครับ
นะคะ
นะฮะก็จะช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็ทำหน้าทะลึ่งทะเลนด้วยนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
เรียกว่าอย่ามัวแต่เปิดอารมณ์มันจะนะเปิดหูเปิดตา อย่าไปทำแต่เหมือนกับพวกปิดหูปิดตาครับ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้น่าเกลียดมากนะปิดปากปิดตาแล้ว
ยืนยันค่ะว่าน่าเกลียดมาก <laughs>
แล้วก็ทำหน้าตอนนี้ให้เพื่อนฝูงนะหยอกล้อกันไปหยอกล้อมา
ค่ะ
อารมณ์ขันทำให้ไม่เครียดครับ
โอ้แหมใช่เลยค่ะนิสิตคะเพราะว่าคุยกับท่านอาจารย์มาประมาณ10 นาทีนะคะถึงแม้เป็นเรื่องเครียดแต่ดิฉันไม่เครียดเลยยืนยันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของเทคนิคที่แก้ไขในเรื่องของความเครียดในเบื้องต้นให้กับตัวนิสิตเองนะคะนิสิตลองไปใช้ดูและถ้าหากว่านิสิตมีข้อคำถามที่จะถามในส่วนของทางด้านจิตวิทยานะคะให้ฝากข้อคำถามนั้นมาใส่ในกล่องหน้ากองกิจการนิสิตหรือโทรศัพท์มานะคะสำหรับนิสิตที่อยู่ไกลหรืออยู่ที่ศูนย์องครักษ์นะคะโทรเข้ามาที่ 258 3999 258 999 นะคะ เราจะเก็บข้อคำถามนั้นมาถามวิทยากรคนเก่งของเรานะคะ สุดท้ายจะมีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ
ไม่มีไปอย่าลืมนะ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 
ร้องเพลงก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่ลืมค่ะ เทคนิคนี้หนูชอบมากที่สุดเลยค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะสำหรับช่วงรายการ คุยสบายๆสไตล์กองกิจการนิสิตนะคะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ